สวัสดีครับวันนี้ผมเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ผมมีงาน PLAY ART KAI เป็น DARTH MAUL โอเค ตัวนี้เป็นงาน จีนนะครับไม่ใช่งานแท้ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันนะครับ นี่ด้านหน้า ประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ ที่ผมเคยพูดไปว่ามันเหมือน กล่องจะเหมือนงานแท้แต่ต่างกันตรงสีครับ โอเค งั้นเรามา แกะดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง ครับแกะดูข้างในกันก่อน โอเค เรามาเปิด ท้ายกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตหา เก็บกล่องก่อน ครับ นี่ โอเคครับนี่ข้างในกล่อง จะมี DARTH MAUL โอเคเดี๋ยวมา แกะดูกันครับ ผมจะเอามา ทีละชิ้นแล้วกัน เอกลักษณ์งานจีนครับอย่างที่บอกครับจะมีพลาสติก คลุมตัวโมเดลไว้ ขอ ก้อนมา นี่ครับจะเป็นตัว DARTH MAUL ลองจับยืนดูนะครับ ว่าจะยืนได้ไหม นี่ พอยืนได้อยู่ครับ โอเค ในกล่องที่มีมาให้ก็จะมี เป็น lightsaber 2 อัน มีมือเปลี่ยน มาให้อยู่ 6 มือด้วยกันครับ นี่ มือเปลี่ยนมาให้ 6 มือ มีกำอยู่ 1 มือครับนี่เป็นกำมือไว้ แล้วก็จะเป็นแบอยู่ 1 มือ นอกนั้นจะเป็นท่าจับครับ ชิ้นต่อมา จะมี part เป็น หัวเปลี่ยนครับ นี่ครับดู detail รายละเอียด ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเสียตรงเขามันทู่ไปหน่อย ไม่ค่อยแหลม เหมือนงานแท้ รายละเอียดเก็บมาได้ดีครับ ต่อไป จะเป็นด้าม ดาบเลเซอร์จะมีมาให้2ด้าม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ต่อ เป็น2ด้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันที่ตัว หุ่นก่อนแล้วกันครับ ตัวหุ่นดูใบหน้าที่ให้มาครับ งานจีนทำออกมาได้ดูตรงตาครับ ถือว่าเนียบ พอสมควรนะ การลงสีอาจจะไม่สดเท่างานแท้ ผมจะหมุน โอเค หัวสามารถหมุนได้รอบทิศทางครับ ต้นคอขยับได้นิดหน่อย ส่วนแขน ก็ยกได้ประมาณนี้ครับ ทั้ง2ด้าน โอเค ข้อศอกขยับได้ ตัวจอยถือว่าแน่นใช้ได้อยู่นะครับ ไม่หลวม แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป นี่ข้อมือหมุนได้ครับ ช่วงเอว รู้สึกว่าจะ ขยับได้ช่วงบน1 2มีขยับได้2ช่วงครับ ดูครับดูงานการลงสี ดูเกาะ ลงอาจไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ครับในด้านของเกาะ ส่วนผ้าคลุมด้านล่างจะเป็นพลาสติกแบบ นุ่มๆ สามารถหมุนได้ครับ แต่ไม่สามารถจัดท่าได้นะครับ มันจะ ไม่มีเหล็ก ลวดไว้คอย ใช้ในการจัดท่า โอเคครับ ช่วง ขา นี่สามารถหมุนได้ครับ นิดหน่อยเหมือนกัน ทั้งสองด้านเลยครับ เข่างอได้จน นี่ตัวนี้ผมว่างอเข่าได้ คืองอเข่าได้เยอะครับเยอะกว่า งานก่อนๆที่ผมเคยรีวิว นี่ดู ทั้งสองข้างเลยครับแต่ตัวนี้ปลายเท้า ขยับไม่ได้ครับ ขยับได้แต่ข้อเท้า เหมือนกัน สองข้าง ปลายเท้าขยับไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง การ ประกอบดาบ เดี๋ยวผมจะลองประกอบดาบให้ดูแล้วกันครับ จับยืนก่อน เนี่ยครับ คือในกล่องเนี่ยจะมี lightsaber มาให้อยู่3แบบ ไอ้2แบบเนี่ยครับเนี่ยเราก็ เสียบเข้าไปในดาบ นี่ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราอยากต่อมันเป็นแบบนี้เหมือนในหนังครับเนี่ย ฟุบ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 เราก็ใช้ ที่แถมมาให้อีกหนึ่งอันนี่ครับ ที่จริงผมว่านะ ไม่ต้องเอาอันนี้มาให้ก็ได้ ทำไอเนี่ย ให้สามารถ ประกบเข้าหากันได้ก็ จบแล้วครับแต่นี่ มาให้ เพื่ออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้ครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ มันไม่ค่อยเยอะมันก็เหมือนตามใน มูวี่ครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ งาน PLAY ART KAI Star Wars ตัว Darth Maul โอเคครับ เดี๋ยว ด้านหลัง นี่ให้ดูก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วจะฝากทิ้งท้ายไว้ครับว่า งาน PLAY ART KAI ถ้ามันหลวมให้ใช้ได ถ้ามันหลวม ถ้ามันแน่นให้ใช้ไดร์เป่าผมในการ เป่าให้มันร้อนๆแล้วค่อยขยับ โอเคครับอย่าฝืนนะครับไม่งั้นจะหัก อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กันด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>